สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องตัว กล้อง Canon eos R ห้าสิบ นะครับ สั่งมาจากตอนโปร สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด นะครับ พอดีตอนแรกกล้องตัวนี้มันเปิดตัวที่ สองหมื่นแปดพัน เนาะแต่ช่วงหลังๆในลดมา เยอะนะครับล่าสุดเนี่ยเหลือประมาณ สองหมื่นสองพัน มั้ง แล้วก็ถ้าซื้อตัวเองเนี่ยเหลือไม่ถึง สองหมื่น แต่ตัวนี้ผมซื้อแบบชุดที่เป็นสองเลนส์มานะครับ ก็จะบวกเข้าไปอีกเกือบหมื่นเหมือนกันนะ อืม เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเอามาถ่ายบอลนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้กะจะเอาตัวนี้นะครับ เพราะว่า อาร์ ห้าสิบ เนี่ยมัน hot shoe มันเนี่ยมันต่อแฟลชไม่ได้นะ ต้องซื้ออะแดปเตอร์นะครับ hot shoe มันเอาไว้เสียบพวกไมค์พวก ไฟเสริมมาได้นะครับนะ ผมก็เลยไม่ได้คิดแต่เห็นราคามันลงมาเยอะ จะเอามาลองดูนะครับมา ดูกันนะ ก็ใช้เวลาประมาณวันนี้วันที่สิบห้านะ ประมาณสี่วันก็ได้ของนะครับ ก็แนะนำถ้าซื้อพวกนี้ก็ รอรอดูโปรพวกช่วงนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หนึ่ง อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะ นี่ข้างในก็มีเขาก็แปะใบเสร็จมานะครับ จะมีอะไรให้มันนะมีคูปอง คูปองอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปนั่งอ่านแล้วกันเนาะ ก็มี Screen Protection Guard ให้มานะครับ นี่เป็น น่าจะผ้าเช็ดเลนส์เนาะผ้าเช็ดเลนส์นะครับไมโครไฟเบอร์ กล่องก็ห่อซีลมาเออเขาได้เทสไหมเราป่ะเนาะ เดี๋ยวเขากลัว เดี๋ยวจะหาว่าแกะมา เดี๋ยวยังมันดีมาเป็นซีลเลยนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นชุด สองเลนนะครับ เลนคิดตัวนี้เป็น ห้าห้าสองหนึ่งศูนย์ นะ แต่ F F มันไหลเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ นะ ขนาดของไอตัว ห้าห้าสองห้าศูนย์ ตัวเก่าเนี่ยก็ ไหลไป หกจุดสาม ผมว่ายัง ก็มัน ลำบากเหมือนกันนะตอนแสงน้อย อันนี้ก็ไล่ไป เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ดูกันนะครับในกล่องมัน ก็มีใบรับประกันนะครับ ปลั๊ก ปลั๊กไฟ อันนี้ชึบ คู่มือลงทะเบียนก็ Canon ก็แนะนำนะครับถ้าซื้อมาก็ไปลงทะเบียน ออนไลน์นะครับ เพราะบางทีไป ก็ยังไม่เคยส่งเหมือนกันนะ เพราะว่าโอกาสถ้ามันไม่ตกไม่อะไรก็โอกาสพังยากนะครับแต่ก็มีนะ เอ็ม ห้าสิบ ผมพังไปแล้วเนาะหายไปพังกลางอากาศเลยแต่ตอนประกันร้านนะครับ อ่าเราก็ซื้อมานานแล้วก็อะไรเออยังไม่ได้ซ่อมเลยของกองไว้นะ อันนี้ก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น ฐาน แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับถ้าจำไม่ผิดในโดยสเปค นะ ดู ก็มีตัวกล้องนะครับ กล้อง คลิปนี้เป็นแค่แกะกล่องนะ เดี๋ยวทดลองใช้กับคงต่อไปนะมา เดี๋ยวเก็บของให้เรียบร้อยก่อนนะจะได้ ทีเดียว มีอะไรให้มา อันนี้ตัวเลนส์คิดมันนะครับ เลนส์คิดเป็น สิบแปด สี่ห้า นะ แล้วก็มันเป็นชุดสองเลนนะครับ เลนส์คิดตัวไม่ใหญ่นะ ตัวนี้จะเป็น ไอ เอฟ เอส นะครับ เมาส์เป็นพลาสติกนะ ถือว่าแพงอยู่นะถามผมนะแบบ คือเพิ่มขึ้นไปประมาณหมื่นเนี่ยเมาส์น่าจะเป็นเหล็กนะ แต่ก็เหมาะสำหรับใครต้องการเบานะครับเพราะว่าถ้าจะไป ใช้ ห้าห้าสองห้าศูนย์ ก็ต้องไปต่ออะแดปเตอร์อีกมั้งนะ เดี๋ยวต้องลองดูนะครับอันนี้ก็แกะกล่องอยู่ มีสายให้มา พอ นี้แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ เป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับอ่าเป็นรุ่นเดียวกับใช้ของ พวก อาร์ พี นะ ใส่มาปั๊บเดี๋ยวลอง test คร่าวๆนะภาพ ใช้เลนส์กันใส่เลนส์คิดก็พอนะ ครับ เดี๋ยววางลองเทียบกับ อาร์ เอฟ ให้ดูนะครับ ก็คือตระกูล M เนี่ยเขาเลิกไปแล้วนะครับ พอเลิกผลิตเลิกพัฒนาไปแล้วเลิกผลิตไปเนาะแต่เลิกพัฒนาไปแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามีของมันก็ยังมีขายอยู่นะ แต่ถ้าถ้าซื้อแบบได้มาไม่แพงก็โอเคนะครับตระกูล M เนี่ยแต่ถ้าจะแนะนำว่าว่าใช้แล้วไปต่อไปตระกูล ตระกูลพวก R นะครับนะ อาร์ เอฟ เอส R อ่าต่อไปก็ทำแต่เป็น R ไอเลน อาร์ เอฟ เอส กับเลน อาร์ เอฟ นะไปเรื่อยๆ ก็ไม่ดีนะครับอย่างผม เอ็ม ห้าสิบ นี่ที่ผมเสียผมก็เลยไม่ค่อยไม่ซ่อมดีกว่า นะ เปิดมาครั้งแรกนะครับก็มีให้เลือกเมนู มีภาษาไทยไหมเอาภาษาไทยก่อนแล้วกันนะครับภาพ ตั้งวันที่และเวลา วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบห้าเนาะ สิบห้า เดือน สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสาม เวลาตอนนี้ก็กี่โมงแล้วเนาะ สามทุ่มห้านาที เลือกเป็น ก็เลือกเป็น ตึบๆ แบงคอกนะครับอ่าตกลงภาพตกลง ใช้เวลาสักครู่อันนี้ผมก็ ซ่อนในอ่ายกเลิกไปนะครับยังไม่ อ่าเลนต้องหมุนนะครับนะ เลนต้องหมุนออกมาก่อนนะครับมันจะตั้งเนี่ยคือมันไม่มีตัวล็อกนะถ้าอย่างที่ผมใช้เป็น ตอนพวก ไอ้ตระกูล M เนี่ยมันจะมีตัวล็อกอันนี้บิดไปได้เลยนะครับอ่าบิดไปเลยปึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้ว แต่ปุ่มนี้เพื่อเปลี่ยนเลนถึงแบตอ่อนแบตมันไม่ได้ชาร์จมานะ เดี๋ยวคงหมดนะอันนี้มาดูคร่าวๆก่อนนะครับสภาพ ก็หน้าตาอย่างนี้นะ อ่า ผมอัดวิดีโออยู่นี้โหมดอยู่ตรงนี้นะครับ ควบคุม เอาเป็นโหมดใส่เป็นโหมด เอ วี ก่อน อ่าก็ยังไม่มีใส่การ์ดนะครับ เลนนี่ ปรับ F อันนี้ สิบแปด F กว้างสุดได้ สี่จุดห้า นะครับส่วนถ้าซูมสุดเนี่ยก็จะไปที่ หกจุดสาม เจ็ด หกจุดสาม นะครับ ไอ เอส โอ ก็ตั้งออโต้มา สภาพหน้าตาก็อย่างนี้นะครับจอ เมนูก็คร่าวๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ คุณภาพเลนส์คุณภาพภาพ นะ ชดเชยแสง เอ๊บปึ๊บ อันนี้ก็คร่าวๆสภาพก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวละเอียดเราอีกทีเนื้อให้ดู อ่า การโฟกัสคร่าวๆก็ โฟกัสไวอยู่นะครับนะ แต่แบตมันก็เพิ่มกระพริบอยู่ เดี๋ยวผมวางไปลองนะครับนะเดี๋ยวเข้าดู ก็ไวดีนะครับ อุปกรณ์ก็กล้องก็ไม่ใหญ่นะประมาณนี้เออ ที่ผมบอกเนี่ยอันนี้ปุ่มแก้สายตา อยู่ตรงไหน อ่าตรงนี้นะครับนะ ปรับแก้สายตา เวลาเรามอง อี วี เอฟ เนี่ยก็ปรับตรงนี้นะ อ่าตรง hot shoe ที่ผมบอกนะครับนะ ปิดก่อนนะครับ hot shoe เนี่ยมันใส่ แฟลชไม่ได้นะครับ ใส่พวกแฟลชพวกไม่ได้นะเพราะว่ามันมีอะแดปเตอร์อยู่นะครับ ต้องไปซื้อเพิ่ม อ่าตอนแรกผมไม่ไม่ชอบไม่ว่าจะไม่เอาก็ตรงนี้แหละนะครับนะ อ่าแต่เห็นราคานี้ก็เออลองมาดูนะเห็นเขาเชียร์กันจังเลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นระยะเซ็นเซอร์นะครับนะที่เขาบอกว่ากี่ห่างใส่เลนส์นี้ได้กี่เซนเนี่ยระยะเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับนะ อ่าปิดกดปุ่มเปลี่ยนเลนส์ตรงนี้ hot shoe ก็วันนี้ปกตินะครับนะ ใส่แบตก็เดี๋ยวนี้มันก็มาทำอย่างนี้หมดแล้วนะครับ อ่าถ้าเป็น ดี เอส แอล อาร์ สมัยก่อนมันจะใส่ด้านข้าง การเชื่อมต่อก็มี อ่าตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ก็เป็น ยู เอส บี ซี เนาะ เอช ดี เอ็ม ไอ ฝั่งนี้นะครับนะ อันนี้น่าจะใส่เป็นรูสายต้องแกะเอาเวลาเราใส่ไอ้แบตเตอรี่ dummy นะ อันนี้ก็ไมค์เสียบตรงนี้นะครับนะ เสียบด้านข้าง แต่บางทีเสียบไมค์ด้านข้างเนี่ย flip flip จอ flip จอมันจะมีปัญหานะเงี้ยพอมันปุ๊บมันมันจะติด flip ไม่ได้นะครับเราต้อง flip จอให้เรียบร้อยก่อนนะ อ่านะครับพอเสียบไมค์มันจะเป็นปัญหาเงี้ยชอบทำมาแล้วมันติดอย่างเงี้ย ไม่มีที่เสียบเสียบหูฟังนะเขาเสียบได้แต่ไมค์นะครับ อ่าคร่าวๆก็ประมาณน้ำหนักไม่มากนะครับ ก็เหมือนแบบพกพาเนาะ แต่แต่เลนส์นี่ก็ ต้องหมุนอ่ะเราเดี๋ยวมาดู ไอ้เลนส์ตัว นี่นะ ตัวนี้ก็เบาเบามากเลยระยะตัวก็สั้นด้วยนะครับ เออเป็นพลาสติกทั้งคู่เลยนะ เมาส์เป็นพลาสติกทั้งคู่เลย นะครับใส่ ห้าห้าสอง สองหนึ่งศูนย์ก็ระยะแค่นี้นะเล็กกว่า สั้นกว่ามือผมอีกนะก็มาแบบพกพานะเบาๆใครเดินถ่ายพวกบอลเดินสายทั้งวันเนี่ยตอนกลางวันเนี่ยผมว่าก็โอเคเลยนะเบาดีเบาดีแต่คนว่าอ้าวแบต แบตก็ไม่ได้ชาร์จมานะ อ่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นคลิปแกะกล่องนะครับก็คง เท่านี้นะคร่าวๆ อ่าเพราะมันก็ไม่มีอะไรมากนะปุ่มอะไรก็มาเออปุ่มขับก็ตรงนี้ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ปรับตรงนี้นะครับ แล้วกล้องถ้าถ้าเป็นถูกๆเนี่ยมันก็ตัวโลโลของตัวนี้เป็นที่เนี่ยเนี่ยก็จะมีปรับที่อันเดียวแต่เดี๋ยวนี้มันมันก็มันจิ้มหน้าจอได้เวลาปรับอะไรเนี่ยก็ใช้จิ้มหน้าจอก็ได้เนาะ อ่าผมลดค่าแสงอะไรพวกนี้ก็อยู่ตรงนี้ info คร่าวๆนี้นะครับเดี๋ยว อ่านี่เป็นคลิปแกะกล่องก็คงจบเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเราทำคลิปอันนี้ให้ดูนะสำหรับลิงก์ก็ผมก็จะทำที่ซื้อไว้ให้นะ แต่แนะนำก็คือไปซื้อช่วงที่มีโปรนะครับมาพวก สิบสองเดือนสิบสอง หนึ่งเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะถูกลงถูกลงแค่โชคดีอาจจะได้ถูกกับผมด้วยนะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบถึงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ